ไฟแดง ไฟเขียว ไฟแดง ไฟแดง เอ้ย ไฟเขียว ไฟแดง ตายแล้ว
สวัสดีครับคิดถึงไหมเอ่ยนะฮะห่างหายไปนานวันนี้เดินทางแล้วกลับมาน้ำ Go Travel โว้ย Go Travel นะครับเหงาเหงาเหงานะครับมุ่งหน้าทำงานกันไปนะครับได้เงินก็ไปเที่ยวครับไปเที่ยวเราไม่ต้องปิดแมสไว้ก่อนนะครับได้มีโอกาสนะครับไปร่วมงานกับ mymatenate Squid Game นะครับชิงเงินรางวัล 456,000 บาทจะหิ้วได้หรือเปล่านะครับดูดิว่าโกทำได้ไหมนะตอนนี้ก็เตรียมตัวมาแล้วมีแคมป์เนี่ยเดี๋ยวเตรียมไปตั้งเต็นท์ด้วยคืนนี้ไปนอนก่อน เขานัดวันที่ 19 นะครับเราไปตั้งแต่วันที่ 18 เลยเดี๋ยวดูนะครับว่าเราไปถึงกี่โมงเดินทางยังไงแล้วก็สำคัญคืนนี้ไปนอนที่ไหนนะครับนอนยังไงถ้าเปิดโรงแรมได้แจ๋วเลยนะครับหาเด็กไปจัดเลยนะครับแต่ถ้านอนแคมป์นอนเต็นท์ก็ feel บรรยากาศใหม่ๆนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันนะครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศไปด้วยว่างานเป็นยังไงอะไรแบบไหนนะครับแล้วเจอนะครับน้องๆ Squid Game นะครับ mymatenate Squid Game ครับตอนนี้ก็เหลือประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับก็ผ่านด่าน M Pass มาแล้ว แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวต้องหาจุดพักรถครับปวดฉี่น้องๆโอ้โห เมื่อกี้จะแวะตรง ด่านลาดกระบังแล้วโอ้โห ไม่ไหว เลยซะก่อนเลยทางเข้าซะก่อน เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนจุดพักรถเนาะเดี๋ยวมันตอนนี้ขอทำความเร็วก่อนแล้วกัน นะอันตรายด้วยล่ะ นะครับแล้วเจอกันจ้า เมื่อกี้ เกิดเหตุไหมครับน้องๆคือ โกเนี่ยปวดฉี่ ขี่มาเพลินฟังเพลงเพลินนะครับ เข้าไม่ทัน เข้าไม่ทันจุดพักรถอีกแล้ว ตายแล้วทีเนี้ยอั้นยาวแล้วครับนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะไปทำนะ โอ้โหเจ็บกระเพาะฉี่มากตอนนี้ ถ้าถึงที่ฉี่ได้นี่คือส้วมแตกก็บอกให้ส้วมแตก โอ้ยตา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 ยนะครับเดี๋ยวก็ต้องหาที่ฉี่ก่อน นะครับโอ้ยตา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 ย นะครับ โอ้โหตอนนี้ก็อยู่ ปวดฉี่ไงเมื่อกี้ไงต่อจากเมื่อกี้ปวดฉี่ปุ๊บก็เลยลงเขาเรียกว่าอะไรลง
ขณะเดียวกันขณะที่เร็วกว่าประหยัดเวลาได้อีกเยอะ
ระหว่างทางอ่ะ เจอปั๊มก่อนก็เลย
แต่เพื่อเปลี่ยนเส้นทาง
ต้องเลี่ยงเดี๋ยวยูเทิร์นกลับ ไม่ได้หลงไม่ได้หลงนามสกุลไม่ใช่นามสกุลพาหลงนะ เดี๋ยวยูเทิร์นกลับแล้วก็เข้าเส้นทางหลักเหมือนเดิมนะครับแวะมาเยี่ยวเดี๋ยวเดียวก็ไปนะครับแวะมาฉี่อุ้ยดิแล้วเจอกันครับน้องๆวู้ นี่ก็น่าจะเหลือสักประมาณ ไม่ถึงชั่วโมงละน่าจะถึง นะครับภาวนาว่า ให้ได้ที่พัก นะครับโอ้ยวันนี้จริงๆแล้วอ่ะคือ มันต้องไปเชียร์บอลเนี่ยฮะมันต้องไปเชียร์บอล แฟนคลับ BG นะครับที่เชียร์ไทยจัดขึ้นนะครับแล้วก็มีวอลลิกด้วยอุ้ยโคตรอยากได้เลยเสื้อวอลลิกนี่ผมชอบอยู่แล้ว เสื้อวอลลิกเนี่ยเอามาทำอุ้ยดีเสื้อตัวนี้ทนมากนะครับก็กะว่าจะไปแจมกับเขาสักนัดสองนัด มีรองเท้ามีเสื้อมีโหไม่แล้วไม่ได้เตะบอลนานแล้วด้วยเชียร์อย่างเดียวนะครับเชียร์อย่างเดียวอยากจะไปเตะเขาด้วยก็อด นี่มานี่ดีกว่าครับกับ mymatenate Squid Game นะครับเต้นๆและสำคัญโกก็ชอบแบบเขาเรียกว่าอะไร ร่วมกิจกรรมคือพูดง่ายๆว่าถามว่าอยากชนะเลิศไหมอยากหูใครไม่อยากได้ตังค์456,000 บาทนะครับน้องๆ อยากได้แต่ที่ยอมรับว่าชนะแล้วเกมนี้คืออะไร คือตั้งแต่ที่ได้ยินเสียงพี่ลูกหมีครับนะครับกำลังจะเรียกจัดออเดอร์ ลืมบอกไปว่าโกก็เปิดร้านขายของใน Lazada ด้วยนะ General Seller 2020 นะครับอย่าลืมไปกดติดตามกันไว้อุดหนุนกันอุดหนุนกันเองนะครับ ช่วยเหลือกัน <laughs> นะครับก็เป็นเงินใช้ดำรงชีพแหละครับน้องๆ <coughs> ก็พี่ลูกหมีโทรมาเนี่ย โอ้โห ตื่นเต้นนะ ทำอะไรไม่ถูกเลยพี่ลูกหมีบอกเฮ้ยคุณตอบกลับเมลหรือยังคะนู่น เปิดเมลมือสั่นเลยครับน้องๆแล้วคอมของโกก็ช้าโอ้ย แต่ถามว่าสุดสุดสุดครับนะฮะก็ยอมรับว่าดีใจ ดีใจมากๆแค่ ได้เข้าร่วมงานก็ชื่นใจแล้วครับนะฮะฝากถึง เนทด้วยนะครับที่ผมเคารพจริงๆคือ เขา ได้ไป ชูธงชาติไทยของเรานะครับ นะฮะที่เบสแคมป์เอเวอเรสต์ นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณแทนคนไทยขอบคุณแทนนักมวยด้วยส่วนตัวเลยชอบโค้ชนายอยู่แล้วนะครับสุดยอดครับยอมใจโค้ชนายด้วยนะครับแต่เดี๋ยวตอนนี้คุยเพลินไม่ได้นะครับ เหงานั่นแหละรู้ดูออกนะครับเพราะอยู่คนเดียวนี่หว่าเนี่ยทั้งคันเนี่ยถ้ามีโผล่มาก็แย่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ขับรถไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวเต็มที่กันที่พักดีกว่าเนาะเดี๋ยวอธิบายให้ว่าอู้ขับรถมาเหนื่อยไหมอะไรไหมนะครับแล้วเจอกันนะครับน้องๆเดี๋ยวขับรถก่อนนะครับรถเยอะมากเลย โลใกล้ถึงแล้วนะครับสำหรับจุดหมายนะครับผม
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามซอย้ 9
โอ ยได้เรื่องได้เรื่องนะครับ
อีก600 เมตรเลี้ยวซ้าย
ใกล้ละใกล้ละ โอ้นี่นะครับโอ้โหมองเห็นสวนน้ำแล้ว
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ถอยรถเรียบร้อยแล้วครับน้องๆในห้องเบอร์8นะครับก็เป็นโรงแรมเรียกอะไรม่านรูดคล้ายๆม่านรูดเนาะห้องพักชั่วคราวแหละแต่ว่า เราก็จัดเป็นรายวันไปเลย นะครับก็ เดี๋ยวพักกันก่อนอาจจะไปถึงหน้างานประมาณสักตี 4เนาะไปเตรียมตัวก่อนอะไรก่อนนะครับไม่รู้จะตื่นหรือเปล่าโอ้เป็นคนตื่นสายด้วยนะครับโกงคนตื่นสายด้วยแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ต้องมีที่นอนก่อนนะครับเดี๋ยวพักผ่อนไม่เพียงพอพรุ่งนี้เจอแดดร้อนๆแล้วแย่เลยเดี๋ยวรีวิวห้องให้ดู <laughs> นะครับในราคา690 บาท นะครับ จัดไป690 บาทป่าวะ จำไม่ได้600 กว่าบาท นะครับ600 กว่าบาทแล้ววันนี้กับห้องเบอร์8สวยไม่เวอร์โอ้โห คลิปเผยเลยฮะมองกันอยู่นี่ ใครจะนอนได้อยู่เนี่ย โคตรน่ากลัว เฮ้ย รูปเยอะแยะมึงไม่ติดดูอ่ะ เนี่ย โอเคนะครับ ตี 5แล้ว นะครับ เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปงานกัน นะครับ โอ้ยนอนไม่หลับ นะครับ ตื่นเต้น โอ้ยเหี้ย ยาวตีห้าแล้ว แล้วก็ พร้อมนะครับสำหรับวันนี้ นะครับลุยกัน นะครับแพ้ชนะไม่รู้ รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร สนุกอย่างเดียวนะครับวันนี้ก็คุ้มค่าคุ้มเวลาที่เราคอยนะครับนอนไม่หลับบอกเลยนอนไม่หลับ นะครับ ก็ถามว่าต้องบอกละ แล้วนี่บ๊ายบายนะครับ หลอนกันทั้งคืนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ไปเจอกันที่งานนะครับก็จะว่ากันนะจ๊ะเจอกัน let's go เดินทางก่อน ก็ตอนนี้อยู่ท้ายรถนะครับน้องๆ <laughs> ตอนนี้มา 3-4 คันนะครับแต่อย่างน้อยเรามาถึงคนแรกเว้ยเฮ้ยก็ ดีใจที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมนี่แหละนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันนะฮะ เราไปให้กำลังใจพี่แห้งก่อน นะครับ เรา
อ้าว
เป็น
ครับผมรอดครับผม
เดี๋ยวต้องตรงนี้ตรง โอ้โห
รอดครับ
รวมกัน4 คน
รอด
รอดครับ
ไปซะก่อนว่าอุตส่าห์บอกว่าจะผ่านเกมแรกด้วยกันไป
ตอน แรกเราประสานมือกันอย่างดีเลย
คุย
เรียบร้อย
อย่างดีเลย
นี่นะครับ
นะ
เนี่ยตอนนี้กำลังวางแผนเกมสองกันครับ
นี่ครับ ใช่เกมสอง้
โอ
เรามีแผนว่า เดี๋ยวเราเลียเลย
เลียเลย
เออเราเลียเลย
เลียเลย
ไม่ใช่ลิ้นเลียลิ้นเลียอย่างเดียว
เลียเลย เราลิ้นเลียเลียเลียอย่างนี้เลย
ไหนพี่แห้งโชว์ลิ้นหน่อยโชว์ลิ้น
โอ้ย อย่าถึงกันนั้นเลย
หมดกันแล้วพัทยา10 คนเราหมดกันแล้ว
ไม่ใช่สิว
จบเลยอดเลยอด
จบ
หมดเลย
เลย
โอ้แต่ยังไงเดี๋ยวโกไม่กลับแน่นอน Go Travel ต้องสุดนะครับรอจนเนี่ย1 ใน 3 คนเนี้ยได้รางวัลเมื่อไหร่ขอ200ได้ไหม
ให้ไปเลยให้ไปเลย150
ให้
เอ้ย เอาไปค่าทางด่วนกลับบ้านเนาะ
ได้นะครับแต่ระวังโดนหักหลังนะครับ
เฮ้ยทีมงานครับผมเจอ
450,000นะครับไม่เข้าใครออกใคร
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตามเชียร์น้องๆครับนี่ครับ149
ครับ
234แล้วก็162นะครับเดี๋ยว โกถ่ายเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับมาต้องไม่เสียเที่ยวนะครับ เมื่อกี้
ทำไมอ่ะทำไมเรามากับ
ร ถแห่งชัยชนะไปไหนวะ
ไปไม่ได้แล้วดูหน้ายางแตกอยู่ <laughs> ได้เลยครับพี่
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมอยู่เชียร์พี่แห้ง ผมอยู่ทีมพี่แห้งนะ
อยู่ที่พี่แห้งใช่ไหม
ได้ยินพี่แห้งพูดคำเดียวไปซะละ
โอ้โหสุดยอดมากครับพี่ขอบคุณมากเลยครับครับ
ครับพี่ ครับ พี่แห้ง
โอ้โหเสียดายอ่ะ
ความหวังของหมู่บ้านนะเรา
พลาดไปนิดเดียว
ได้ไหมทำตามสูตรไหม
ล่อง ไม่เซาะล่องอ่ะแล้วก็มันก็บิได้เลยเป็นใจร้อนไงล่องสุดท้ายด้วยไม่งั้นโอ้
อ๋อ โอ้แล้วน้องเราอีกสองคน
ผ่านครับเดี๋ยวทีมงานเราอีก2คนอยู่ข้างในแล้ว
ได้
เดี๋ยวตามดูเดี๋ยวตามดู
เอาให้สุด ได้ แล้วทำไมทิ้งพี่แห้งเขาแล้วล่ะ
พี่แห้งพลาดท่าซะแล้ว
ไม่เป็นไร
พี่แห้งพลาดท่าแตก
แต่
มุมแตกเลย
แตกไปบินไปหน่อย
นิด
บินหน่อย
เป็น
บินไปนิดนึงเอง
นึง
เดี๋ยวจะตบมือรอตอนที่รับรางวัลนะ
ได้เลยเดี๋ยวมาโชว์งี้
นี่ ไอ้
สานต่อเจตนารมณ์
สารต่ออารมณ์ครับ
10 คน ได้ทำได้เยอะ
แพ้แล้ว
เฮ้ยเรายังเหลืออยู่หนึ่งเรายังเหลืออีกหนึ่ง
เรายังมีความหวัง
โอ้แต่เมื่อกี้ใส่เต็มแม็กเกือบดีเมื่อกี้จังหวะดีเกือบดี ผม
แต่ไม่เป็นไรเราสู้สุดใจแล้ว
ได้ทำสุดแล้วก็โอเคเดี๋ยวโทษเทีย ตีนเปล่าแล้วนะ
ถอนเลยถอนเลย
นะ
โอ้ยคว้า400,000ไหมพี่ไม่ได้เลย
ได้ เฮ้ยไม่เป็นไรได้เริ่มหนุกก็พอแล้ว
เฮ้ย
เอานะ แผนกระจายความเสี่ยงไม่สำเร็จนะ
กระจายความเสี่ยงไม่สำเร็จสรุปแตกหมดเลย
สุดยอดสุดยอด
โอ้
ว้า อะไรอ่ะ
รอลุ้นลูกทีมอยู่เนี่ยรอจริงๆนะครับเนี่ย
โอ้หมดแล้วหมดแล้ว
มองแล้วมองอีกพอเห็นสีเสื้อแล้วไม่ถามละ น้ำครับน้ำน้ำน้ำตรงนี้นะน้ำไปซะแล้ว
เอา
แย่เลยแย่เลย
กะว่าผ่าน2เกมก็โอเคแล้ว
เออ
มาขนาดนี้ก็โอเคอยู่
มันเจ็บตัวไงไม่รู้นะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ต้องเอาเลขไปแทงหวยนะ ได้อีกลุ้นหนึ่ง
เกือบแล้ว
ได้อีกลุ้นอยู่
โอเคเดี๋ยว ก่อนที่คนจะเยอะเนาะแล้วเดี๋ยวรับของรางวัลจากโทโต้ก่อนไม่ได้ได้มือเปล่านะเดี๋ยวไปสแกน QR code รับของชำร่วยเรียกของชำร่วยนะ ดูก่อนว่าได้อะไร โอเคครับก็รับมอบเรียบร้อยนะครับขอบคุณโทโต้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ได้ของรางวัลแล้วครับ เดี๋ยวดูก่อนข้างในมีอะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แย่งกันถ่ายรูปกับสาวๆนะธรรมดาโค้ชนายเป็นงี้แหละ ฟ้องเมียโค้ชนาย
ที่เราจะเล่นเกมสุดท้ายนะครับเราจะชิง456,000 บาท
ซัดกันนัวฮะ ตอนนี้ซัดกันนัวแล้วครับน้องๆโอ้โห เรียบร้อยหนึ่ง หนึ่งใจเย็นใจเย็น เรียบร้อยฮะตอนนี้วงบีบแล้วฮะผู้คุมเข้ามาเหลือในสี่เหลี่ยมแล้วครับ เรียบร้อยแตกหนึ่งแล้วครับ โดดไว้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 ดีโดดไว้ดี
ดิวกัน เดี๋ยว3 คนนะดิว
<laughs>
กล้องไอโฟนก่อนครับ 1 2 3กดเรือรัวนะ1 2 3แค่กล้องใหญ่
และนี่เป็นโฉมหน้าครับพี่ผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
โคตรใจเลยตอนที่ใส่กับฝรั่งนะ
ฝรั่งสูง2 เมตรได้มั้งค่ะ 1 1 1 7 7
เนี่ย ผ มก็ห่วงไงบอกให้ถอยออกมาให้ผู้ชายผู้ชายใส่กันแต่พี่โคตรใจถึงเลย
โอ้ยไม่มีเวลาแล้ว
จริงๆแล้วเราได้เปรียบรู้ไหมพี่เพราะว่าเหยียบลูกโป่งนี่เราเล่นกันมาตั้งแต่เด็กถูกไหมพี่
โอ้
ทุกวันเด็กเราต้องมี <laughs> พื้นบ้านไทยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มาพร้อมดวงค่ะแล้วก็อย่าลืมติดตามเพจ
ครับ
mymatenate ให้ด้วยนะคะ
ครับฝากร้านได้พี่
แล้วก็ฝากร้านด้วยเป็นร้านของแฟนค่ะชื่อฟิล์มบาร์เบอร์ช็อปแล้วก็อีกร้านหนึ่งกำลังจะเปิดใหม่ชื่อ Upgrade and Salon นะคะอยู่ที่ศรีนครินทร์พาราไดซ์รบกวนด้วยค่ะ
จัดไปฮะ โอ้โห รสชาติแห่งชัยชนะที่มันสุดยอดจริงนะครับ ยินดีด้วยครับยินดีกับผู้ชนะทุกท่านด้วยฮะ
แพ้รอบสุดท้ายโอ้
ก็ วันนี้ Go Travel Around ก็พามาเที่ยวกับกิจกรรมสนุกสนานนะฮะปาร์ตี้ของ mymatenate ครับ mymatenate Squid Game นั่นเองนะครับก็อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆนี่ฮะ โอ้สัมผัสถึงกลิ่นไอของชัยชนะเลยนะครับ400,000กระเป๋าเบอร์เริ่มนะครับค่อยว่ากันคลิปใหม่เดี๋ยววันนี้ขอตัวกลับบ้านไปนอนก่อนเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยนะครับบ๊ายบาย
<laughs>